ทำซ้ำซ้ำซ้ำจนเป็น อะไร อัธยจริตอัธยาศัย ขันธสันดาน วาสนาบารมี ติดตัวนี่เห็นไหม นี่ ศีลานุสติ ต่อไปจะเป็น เขาเรียกว่าจาคานุสติ ให้ ปลื้มกับ การให้ ปลื้มกับการทำทาน ในสมัยพุทธกาลนะมีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่ง ภิกษุรูปนี้ ได้ชื่อว่า มีผู้มีทานเป็นเครื่องปลื้มใจ ภิกษุรูปนี้ ผู้มีทานเป็นเครื่องปลื้มใจ ถ้าวันไหนยังไม่ได้ทำทานแล้วก็ วันนั้นท่านจะไม่ฉันนะ อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้ได้ทำทาน แม้น้ำหนึ่งซองมือ รู้จักซองมือไหม ซองมือซองมืออุ้งมือเนี่ยอุ้งมือเนี่ยก็เรียกซองมือ อย่างน้อยก็ได้ให้น้ำหนึ่งซองมือ กับเพื่อนพระด้วยกัน มีทานเป็นเครื่องปลื้มใจ นี่แหละ จากภิกษุรูปนี้แหละ จึงเป็นที่มาของคำว่า เช้าใดยังไม่ได้ทำทาน เช้านั้น อย่าเพิ่งกินข้าว
กฐิน สืบอายุ พระพุทธศาสนา